ใครกำลังมองหาแหวนเพชรวงแรกกันบ้างไหมคะ แต่เลือกไม่ถูกปูเป้ขอแนะนำแหวนเพชรเม็ดเดี่ยวจากสง่าสุวรรณเลยค่ะ รวบรวมมาให้แล้วนะคะ จะเป็นชูเม็ดเดี่ยวค่ะ แบบไม่มีบ่าข้าง ใครชอบแนวน่ารักเรียบง่ายใส่ติดนิ้วได้ทุกวันนะคะ ขอแนะนำเป็น 3 รุ่นนี้เลยค่ะ ตัวเรือนดีไซน์จะบางเบาค่ะ ฐานเพชรไม่สูงใส่ง่ายไม่เกี่ยวเสื้อผ้า รูปทรงของเพชรนะคะ จะเป็นเพชรเม็ดกลม และเพชรทรงโอเวลค่ะ ส่วนใครนะคะที่ชอบแนวโมเดิร์นเรียบแต่มี detail นะคะ ต้องยกให้ 2 วงนี้เลยค่ะ วงแรกนะคะ จะเป็นดีไซน์หัวเพชรทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ใส่แล้วดูเรียบเท่ดูมีมิตินะคะ ส่วนวงที่ 2 นะคะ เพชรจะเป็นแบบเม็ดเดี่ยวทรงกลม แต่มีการยกฐานชูให้เพชรสูงขึ้นมาค่ะ เพื่อความโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ ทั้ง 2 วงนี้นะคะ คือรุ่นที่ลูกค้าสอบถามกันเยอะมากๆเลย ใส่แล้วนะคะ มือดูเรียวมากมีสไตล์ไม่เหมือนใครเลยค่ะ ทุกวงนะคะจะเป็นตัวเรือนทองแท้ 18K ค่ะ ประดับด้วยเพชรสวิสราคาเริ่มต้นก็น่ารักมากๆเลยค่ะ เพียง 5,990 บาทเท่านั้น ใครนะคะที่กำลังสนใจแหวนวงแรก หรือชอบแหวนเพชรเม็ดเดี่ยวนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ เรามีน้องแอดมินนะคะ คอยให้บริการอยู่ค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันไว้ด้วยนะคะ และใครหากสนใจที่จะสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทาง ทั้งทางหน้าร้านสง่าสุวรรณสาขาบางกะปิ และช่องทางออนไลน์ สามารถทักน้องแอดมินได้เลยนะคะ สง่าสุวรรณความมีระดับอยู่กับคุณได้ในทุกวัน